จุดเทียนถวายพระพรชัยใต้เบื้องบาท รวมใจราชทั่วประไทยในแหล่งล่า อาราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันมา ถวายพระพรองค์ราชาภูมิพล พระคือองค์ปิตุเรศปกเกตราช ปวงเหล่าข้าใต้เบื้องบาททุกแห่งหน น้อมรำลึกพระบารมีพระทรงพล เหล่าปวงชนขอพระองค์ทรงพระเจริญ โดยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท SplashInteractive จำกัด สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ SplashInteractive Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก มาติดตามกับสถานการณ์ทางด้านเทคโนโลยี นี่คือ Cyber City ยิ่งดูชีวิตคุณก็จะยิ่งทันสมัยครับ กับเรื่องราวของเทคโนโลยีมากมายที่นำมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง เรามีตัวอย่างมาให้ชมกันครับ มาเต็มที่กับชีวิตออนไลน์และการสื่อสารได้ง่ายๆ บนเครือข่ายคุณภาพของคุณ ที่ J Surprise มี Digital Life มาให้ชมกันเช่นเคยครับ ตามมาติดๆที่เทคโนโลยีของมอนิเตอร์หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้จะพาไปชมภาพที่สมจริง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ ตามมาด้วยเทคโนโลยีการเรียนการสอนออนไลน์ ที่เหมาะกับสภาวะการในตอนนี้เป็นอย่างยิ่ง ปิดท้ายมาดูกันที่ทริปจากทางบ้าน ในการทำ screenshot โดยโปรแกรม Media Player Classic เนื้อหาในช่วงแรกนี้เราจะมาจับประเด็นร้อนที่อยู่บนโลกไซเบอร์กับ IT Now อัปเดตแรกสำหรับสัปดาห์นี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแคมเปญล่าสุดของ Google Plus คู่แข่งของ Facebook ที่ได้เชิญชวนให้นักศึกษาทั่วโลกนั้นที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ได้ส่งภาพถ่ายเข้ามาร่วมประกวดกันผ่านทาง Google Plus Album โดยให้อัปโหลดภาพขึ้นไปไม่เกิน 8 ภาพ และต้องเลือกกลุ่มที่ต้องการเข้าร่วมประกวด ซึ่งก็มีให้เลือกมากถึง 10 กลุ่มด้วยกัน เช่นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง อาหาร ท่องเที่ยว แฟชั่น ผู้เข้ารอบ100 รายนั้นจะได้รับของรางวัลเป็น Samsung Galaxy Nexus คนละ 1 เครื่อง และ 10 คนสุดท้ายยังจะได้บินไปลอนดอน เพื่อชมผลงานตัวเองในแกลเลอรี่ชื่อดังอย่าง Saatchi Gallery พร้อมเพื่อนคู่ใจอีกหนึ่งคน และยังจะมีโอกาสได้เรียนรู้การถ่ายภาพจากช่างภาพชื่อดังเป็นของแถมด้วย ส่วนรางวัลอันดับหนึ่งนั้น จะมีแถมทริปไปถ่ายภาพกับมือโปร ณสถานที่ใดก็ได้ที่อยากไปบนโลกใบนี้ เรียกว่าเป็นแคมเปญที่น่าสนใจ และก็เปิดรับผู้สมัครจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกเกือบทั้งหมด แน่นอนครับว่ารวมถึงประเทศไทยด้วยครับ ใครสนใจแวะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บที่ปรากฏขึ้นอยู่ในขณะนี้ หลายๆ คนนั้นอาจจะพลิกภาพเหตุการณ์น้ำท่วมให้กลายเป็นภาพถ่ายที่ตรึงใจ เอาใจช่วยนะครับ เยาวชนไทยอาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ในครั้งนี้ และแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นั้นจะทำให้ผู้ผลิตสินค้าไอทีและเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงกล้องดิจิตอลนั้นต้องปวดหัวกันตามๆไป อย่างราคาของฮาร์ดดิสก์ตอนนี้เรียกว่ากระโดดขึ้นไปเกือบเท่าตัว โซนี่เองก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับผลกระทบครับ ถึงกับต้องเลื่อนการวางจำหน่ายกล้องดิจิทัลรุ่นใหม่ไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ยังมีข่าวดีออกมาว่า ที่ผ่านมา 5 ปี โซนี่ได้ใช้เวลาทุ่มเทไปกับการสร้างโทรทัศน์แห่งยุคอนาคต และกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ จับตาดูนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ นอกจากเรื่องของ 3D และอินเทอร์เน็ตทีวีแค่นี้ก็เด็ดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ส่วนอนาคตของ Flash บนอุปกรณ์พกพา ที่เคยเป็นศึกวิวาทกันระหว่าง Apple และ Adobe ท้ายสุดได้บทสรุปแล้วครับว่า Adobe ยอมแพ้ หยุดพัฒนา Flash บนอุปกรณ์เหล่านี้แล้วครับ โดยสิ้นสุดกันที่เวอร์ชัน11.1 สำหรับการพัฒนาต่อเนื่องจากนี้นั้นจะเป็นการพัฒนาโดยบริษัทที่ได้รับสิทธิอื่น ๆ แทน และ Adobe จะหันไปทุ่มเทกับมาตรฐานอย่าง HTML5 แทน ผู้บริหารของ Adobe นั้นออกมายอมรับว่าเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่า Steve Jobs นั้นไม่ยอมให้ Flash นั้นทำงานได้บน Apple จนไม่สามารถสร้างตลาดที่แข็งแกร่งสำหรับ Flash บนอุปกรณ์พกพาได้เหมือนกับที่เคยทำบน PC เรียกว่าเป็นการปิดม่านความพยายามของ Adobe ในการผลักดัน Flash ในที่สุดครับ และท้ายสุดวันนี้ เราขอพาไปชม Asimo รุ่นใหม่ ที่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ครับ กลับมาคราวนี้วิ่งได้เร็วขึ้นกว่าเดิม มีนิ้วมือเหมือนมนุษย์จับถือสิ่งของหรือหมุนฝาขวดน้ำ และยังเดินหลบหลีกผู้คนได้เอง <laughs> ยังชูนิ้วบอกรัก I love you ได้ด้วย Asimo นายนี่ไม่เบาเลยทีเดียว AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ช่วงหน้ามี Digital Life จาก TJ Surprise รออยู่ และจะต่อเนื่องด้วย TJC และเทคโนโลยี Ecosystem ที่อยู่ใน 3D LED Monitor เดี๋ยวกลับมาครับ Cyber City